สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินพามาชมกับรถยนต์ราคาตัดสดนะคะ คันนี้ราคา 99,000 บาท เป็น Nissan Frontier 4 ประตูนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะคะ รถกระบะปี 04 รถสวยเจ้าของเดิมดูแลไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ รักษาไว้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ยางใหม่ 4 เส้น เป็นยางปี 2022 สภาพรถสวยสมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ ส่งต่อในราคา 99,000 บาทค่ะ ภายในนะคะ สวยๆ เบาะไม่มีรอยฉีกขาด สะอาดเหมือนใหม่ ช่วงล่างแน่นๆค่ะ พร้อมใช้งาน ขายเงินสดนะคะ ดูภายในกันก่อนนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power เบาะเดิมๆค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในกว้างขวาง สภาพเดิมมากๆ ไม่ช้ำนะคะ สวยพร้อมใช้ค่ะ ห้องเครื่องนะคะ คานหน้าค่ะ ทุกท่านยังสวยอยู่เลย เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆในราคา 99,000 บาทเท่านั้น ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ไปใช้งานอยู่นะคะ สนใจคันนี้ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะ สายตรงเข้าไปนัดหมายดูรถทดลองขับด้วยตนเอง เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ แนะนำให้ไปดูด้วยตนเองเท่านั้นค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ